นั่นนั่นเจ้ามันนี่ตัวดี เจ้ามันนี่ตัวดี โอ้ยโอ้ยโดดเป็นกระต่ายเลย มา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  มา ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยแมวกัดโอ้ยแมวกัด โอ้ยแมวกัดช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ดูปากมันที่เนี่ยมันกัดไปเลยเนี่ยดูปากมันเนี่ยฮะเฮ้ยดูนะคะ ไอ้หน้าแมว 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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไม่สุขเลยค่ะจะแค่หงแค่หูนี่ยากมากเลยค่ะ ไม้สำลีจะจิ้มหูตาย ทำไงดีอะ ฮะ ทายงทายาก็ยากยากฮะ ฮะ ฮะแต่ว่าแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่มันจี้ แม่เรียกแล้วลูกแม่เรียกว้าย เล็บแหลมมากว้ายเล็บแหลมมากเล็บแหลมมากวิวิวิ นั่นนั่น กระโดดใหญ่เลย ลิงหรือตัวอะไรวะเนี่ย ลิงหรือตัวอะไรวะเนี่ย เอาสิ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 โดดใส่ นั่นไงนั่นไงนั่นไง อื้อหืออื้อหืออยากจับปากแมว โอ้ย โอ้ย น้องเหมียวน้องเหมียวโอ้ย โอ้ยไปเล่นกับแม่นู่นโอ้ย มานี่มา